สวัสดีทุกคนกันนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมด้วยครับนาย Blackjoceker TV Channel เฮ้อ นะวันนี้ก็อยู่กันกับเกม GTA San Andreas นะครับ ก็วันนี้จะมาลองเล่นเซิร์ฟ Mini-Mimssion เห็นเขาบอกว่า เล่นเยอะก็อยากลองเล่นดูอ๋อกิจกรรมแรก ไปแล้วโหแม่งโดดเข้าสูงไอ้ยัดแม่ ครับผมไปแล้วครับ โหดูเงินผมดิ ท่านผู้ชมติดลบ500อ่ะโห เลื่อนรถด้วย ลดไปจี๊ดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า มันเหลืออีก1 นาทีนะครับ เราต้องให้ทันครับ ต้องตามแดงๆไปโอ้โห ฉันจะบินบินไปดูแม่งลำปากไอ้สัตว์ ปุบมุบมิบมุบมิบไอ้สัตว์ โอ้โห free running หรือเปล่าอ่ะเอาไอ้สัตว์โดดผิดตึก โหยมีวิธีลงเร็วๆเลยวะ นั่นไง นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ให้เหี้ยดำนี่ไปก่อน เอ้ยถึงปะวะ แฮวแดก ไอสัตว์เกินเย็ดแม่ โอ้โหอะไรของมันวะ นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ผมเห็นทางขึ้นแล้วไอ้เหี้ยนั่นโปครับโปโปโป เอ้ยมันไม่โปนี่วะ อะไรวะ ไม่ทันแล้วครับ40 วินาที จบแล้วครับ เย็ดแม่ขึ้นได้ดิเฮีย เจ้า ฉันจะบินนี่ถ้าผมเล่นโปรจริงๆนะ ผมเคยเล่นนะไอห้องเนี้ยแบบเปิดโปรเล่นเลย ผลออกมาที่ได้ก็คือ แม่งโดดสูงมาก โดดสูงจนแบบเลยตึกเฮียนเลยอะครับคืองงมากว่ามันโดดได้ยังไง นี่ฮะถ้าใครหล่นนะครับขึ้นมาบนนี้ได้ แต่ว่าใครทักเฟซกูมาก็ไม่รู้ คือ แต่แม่งก็กากเหลือเกินนะผมอะโอ้โห ขึ้นตั้งนานยังขึ้นไม่ได้อะเฮ้ยมานี่ดิแกมันต่อยหน้าทีดิ ต่อยกูว่ามึงอะต่อยกูว่าต่อยกูว่า ต่อยกูว่าตัวตัวกูว่านี่ไงตัวตัวกูว่าโอ้ตัวกูว่าเห็นไหมฮะ แดงๆก็จะหายไปโอเคเปลี่ยน mission อีกแล้วโอ้โหอะไรวะ โอ้โห เปลี่ยนบ่อยเหลือเกินนะฮะ รอก็ mission ต่อไปนะ ผมว่ายิงกันแน่ๆ จริงๆแล้วกูก็ติดบั๊กอยู่ใต้ดินนี่ไง ไอ้ควยมึงจะบอกมึงโดดดิ ไอ้เหี้ย มึงเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์มึงออกดิมึงออกไปดิ ทำไมต้องเป็นกูต้องติดนะไม่ติดแล้วไอ้สัตว์ไอ้ควายกะโหลกกะลาปลากระป๋องไอ้เหี้ยกูออกได้แล้ว นะ ก็ได้ยินกันยิงกันสนั่นเลยเงียบๆดิ ไอ้สัตว์ไม่เงียบด้วย อย่าให้กูเข้าไปเองนะ โหครับยิงกัน ไอ้เหี้ยยิงกัน สาดเย็ดแม่ยิงหัวแตก <laughs> ยิงพวกกันเองวะ <laughs> ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เคลียร์ทางเคลียร์ทาง เฮ้ยมึงหลบดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตายนะ ไอ้เหี้ยกูตายเลยครับโหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สัตว์ขอจบการแคสแค่นี้ครับใครสนใจก็อย่าเล่นเซิร์ฟนี้แม่งมันดีเหี้ยกิจกรรมอื่นก็มีครับขับรถดำนกตบบาเหี้ยดำน้ำเอ้ยปล่อยแม่งเลยสัตว์โอเคครับจบการแคสแค่นี้สวัสดีครับ